น้ำตาล
ใส่หวานลงไปนิดพริกใส่ยังใส่แล้ว
ใส่แล้วใส่แล้วพอแล้วเผ็ดเผ็ดแล้ว
ครบ
เอาชิมใหม่ด้วยสิเนี่ย เอายอดมัน
ซิมใหม่อีกว่าสัตว์ โอ้แม่ครัวเต้นละงานนี้อ้าว
อ๋ออ๋อ
แม่ครัวแม่ครัวเต้นแล้วทีนี้ มันเดือดพร้อมเอาลงแล้วจ้า เอาลงเลยจ้า อืม ล้างมือหรือยังแม่ครัวคะ
ล้างแล้วค่ะ
แม่ล้างเราจับสูตรมาเมื่อกี้เนี่ย
ล้างแล้วก็ขึ้นมาค่ะ เมื่อเลยรู้แล้ว
เมื่อนั่นแหละ
เพราะมันมีแค่นี้ไง
มีใครเอาไหม
เดินมานี่
เอาไหม
ฮะ
เรานะก็เอาไหม
เดินมานี่เลย
เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าโล
เอาอีแม่เลยตัวละจักโล
ตั้งเกือบสามโล
ไป อัน อันนี้ ข้าวต้ม
จะเอ๊ะนี่อะไร ฉันว่าจืดนิดนี้ ไม่ไม่ใครว่าจืด ไม่ได้ว่าจืด แอดแอด ไม่ไม่ไม่ต้องใส่หรอกแอด ถ้าจืดเอาน้ำปลาลงอย่าไปเอาอย่างอื่นลง พอแล้วมั้งต้องลงให้หรอก
ผัดหมี่ โคราช